กลับมาแล้วครับกับพวกเราเวทีทองเวทีเธอครับ
ครับ
เราจะมาเล่นเกมที่ชี้ขาดกันแล้วว่าใครจะได้เข้าไปชิงทองกับเราครับ
ได้ครับผมคุณภาคภูมิ
ครับผมโอ้โหรู้จักชื่อจริงด้วย
ครับผม กับเกมที่ชื่อว่าคำ
ปริศนา
กติกาง่ายมากครับเรามีคำปริศนาทั้งหมด10คำด้วยกันนะครับพยางค์แรกเหมือนกันหมดอยู่แล้วหาพยางค์แรกให้เจอแล้วทุกอย่างจะง่ายขึ้นไม่ได้ข้ามไปก่อนนะครับ
ครับ ครับผมคนที่มีคะแนนน้อยที่สุดจะได้เล่นเป็นคนแรกนะครับ
ครับ
นั่นก็คือพี่ดาด้านั่นเองนะครับผมจะเลือกแผ่นดิสหมายเลข1
ค่ะ
2 หรือ 3 ครับ
เอาหมายเลข2ค่ะ
หมายเลข 2นะครับผม
สองครับ
ขอให้โชคดีครับ
พยางค์แรกเหมือนกันอยู่แล้วนะครับพี่ด้าครับ
ค่ะ
หาพยางค์แรกให้เจอทุกอย่างจะง่ายขึ้นไม่ได้ข้ามไปก่อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับเอาน้ำมันลงไปเอาของใส่ในกระทะเขาเรียกว่าอะไร
ทอด
ถูกครับมีคำว่าทอดครับ
โดนเทให้อยู่คนเดียวช่างแสนเปล่าเปลี่ยวเหลือเกิน
ทอดทิ้ง
ถูกครับ
การเหวี่ยงตะข่ายลงไปจับปลา
ทอดแห
ถูกครับ
โปรยเสน่ห์ออกไปให้ชายมาจีบ
ทอดสะพาน
ถูกครับ
เดินอย่างสบายๆไม่ไวและไม่ช้า
ทอดน่อง
ถูกครับ
คือคำราชาศัพท์ใช้สำหรับการมอง
ทอดพระเนตร
ถูกครับ
เมนูอาหารคาวปลากรายโขกเข้ากับพริกแกง
ทอดมันปลา
ทอด
ทอดมันถูกครับ
ทอดมัน
ทวงเรือเอาไว้ไม่ให้เคลื่อนที่
ทอดสมอ
ถูกครับ
การนำผ้าไปถวายส่งมอบให้แก่พระสงฆ์เรียกว่า
ทอดผ้าป่า
ถูกครับ
ถูกครับใส่กระทะน้ำมันร้อนสีเหลืองอ่อนเคี้ยวกรุบกรุบ
ทอดกรอบ
ถูกครับผมครบแล้ว
โอ้โห
เก่งมากเก่งมาก
โบ๊ะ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 ไม่มีข้ามเลย
ครับผมไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะครับผมพี่ด้าครับทำไปได้ทั้งหมด10ข้อครับ20คะแนนรวมของเดิมอีก5คะแนนเป็น25คะแนนครับ ต่อไปนะฮะก็จะเป็นคุณนายนะครับผมจะเลือกแผ่นดิสหมายเลข1หรือ3ครับ
ครับผม โอเค3ครับ
หมายเลข3นะครับ
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับกรอกยาพิษเข้าร่างกายต้องส่งตัวให้หมอ
แพทย์
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ส่งตัวให้หมอไปทำอะไรโดนยาพิษ
หมอตรวจ
ข้ามได้
ชันสูตร
ข้ามได้
ฮะ
ข้ามได้ฮะ
ล้างท้อง
ล้างท้อง
ล้างท้องถูกครับเอ้าได้เฉยเลยว่ะ
ขุดศพมากมายมาเผาให้วัดเราสะอาดขึ้น
ล้างป่าช้า
ถูกครับ
เป็นการฆ่าสังหารเรียกได้ว่าทั้งตระกูลเลย
ล้างบาง
ไม่ใช่ฆ่าล้างนะ
ฆ่าล้างโคตร
ถูกครับ
พิธีชำระสิ่งไม่ดีเพื่อไม่ให้มีมลทิน
ล้างบาป
ถูกครับ
สินค้าลดราคาเพื่อนำมาขายให้หมด
ล้างสต็อก
ถูกครับ
การกินของหวานหลังจากทานของคาว
ล้าง
ผลไม้ไว้ล้างนะ กินผลไม้ล้าง
ท้อง
ไม่ใช่ล้างท้องไหนอะ มึงไปกินยาล้างห้องน้ำมาไง
ล้างอะไร
ข้ามครับ
เปลี่ยนใจเขาให้เป็นพวกเราต้องไปเป่าหูเยอะๆ
ล้าง
ถูกล้างนะ
สมอง
ถูกครับ
คำสำนวนไทยบอกว่าใส่ตะกร้าจุด
ล้างน้ำ
ถูกครับ
ๆมีลูกใช้เงินไม่คิดพ่อแม่วิกฤตยากจน
ล้างผาน
ถูกครับ
คู่แค้นกลับมาเจอกันจึงเป็นวันนัด
ล้าง
นัดล้างไหมไม่ใช่
แค้น ล้างบาง
ไม่ใช่
คล้ายๆล้างแค้นเลย
คล้ายๆล้างแค้นล้างมาเลย ล้างอะไรวะ
คู่แค้นกลับมาเจอกันจึงเป็นวันนัดล้าง
ล้างตา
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 พี่โอ้พี่บอกว่าอะไร
เอาข้อนี้ดีกว่า
เนี่ยฝุ่นเข้าฝุ่นเข้า
ฮะ
ฝุ่นเข้านี่ฝุ่นเข้านี่
อ๋อโอเคฝุ่นเข้าเนี่ย เอายังฮะ
มันข้ามไปแล้ว
อ๋อเหรอเอาเขาบอกให้พูดก็พูดแล้ว
ข้อนี้การกินของหวานหลังจากทานของคาวพี่นายตอบว่าอะไร
ล้างท้อง
ตอบว่าอะไรวะล้างท้อง
ล้างท้อง
ล้างท้อง
มันมีที่ไหนก็กินผลไม้ล้างเขาเรียกล้างนะ
ล้างปาก
ล้างปาก
ผลไม้ล้างปาก
ล้างปาก
ผมแปรงฟันเอาอะทุกทีผมแปรงฟัน
ครับ ฮะ กินข้าวเสร็จแปรงฟันเลย
ครับผม
จริงเหรอ
ครับ
แล้วจะไปสุขภาพฟันมึงยื่นออกมาขนาดนั้น
นี่แหละอย่าแปรงฟันหลังกินข้าวจำไว้
อ๋อถ้าแปรงแล้วฟันจะเหยิน
ฟันจะเหยินออกมาเดี๋ยวผมตั้งใจแปรงไปเรื่อยกะให้แผลมาอย่างนี้เลย
อ๋อ โอเค ครับผมอ่ะนายนะฮะทำไปได้เยอะเหมือนกันครับ8ข้อ16คะแนนรวมของเดิม5คะแนนเป็น21คะแนนครับ ต่อไปนะฮะ คุณโบวี่จะได้แผ่นดิสหมายเลข1นะครับ
ค่ะ
ครับ
ขอให้โชคดีครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับอกหักอย่างนี้เห็นทีต้องปง
ปงผม
ปงผม
ไม่ใช่
ปง
ไม่ใช่ฮะ
ครับ
ใจ
อะไรนะ
ปงใจ
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ครับ
ปงข้ามข้าม
ข้ามได้ ข้ามครับ
คำนี้หาเหตุผลทุกๆคนมักใช้ถาม
เวลาสงสัยแล้วถามว่า
ทำไม
ถูกครับมีคำว่าทำครับ
อ๋อ
หมอผีเป่าที่หัวแล้วผัวจะหลงจะรัก
ทำเสน่ห์
ถูกครับ
กิจนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กต้องช่วยเด็กออกจากท้องแม่
ทำของ
ไม่ใช่ฮะ
ข้ามข้าม
ข้อนี้ก็เอาเด็กออกแต่ไม่รอดเพราะโดนฆ่า ทำอะไร
เอาเด็กออกแล้วโดนฆ่า เขาเรียก
ข้ามทำแท้ง
ถูกครับ
อาชีพหมอที่ต้องแหลกก่อนจะแห่นาคเข้าโบสถ์
เขาเรียกหมอทำอะไร
ทำนาค
ไม่ใช่ฮะ
คล้ายๆทำนาคเลย
ไม่รู้ว่าถ้าข้ามข้ามข้าม
การวิเคราะห์ของหมอดูสิ่งที่อยากรู้ในอนาคต
หมอดูเขาจะทำอะไรเรา
ทำนาย
ถูกครับ
จังหวะของเพลงบรรเลงตามโน้ต
เขาเรียกถูกครับ
ทำนอง
ที่ทำงานของโดนัลด์ทรัมป์อยู่ประจำเพราะเป็นประธานาธิบดี
ทำเนียบ
ทำเนียบอะไร
รัฐบาล
ไม่ใช่ทำเนียบอะไรฮะ
โดนัลด์ทรัมป์โดนัลด์ทรัมป์
ทำเนียบอะไร
โอ๊ย
ทำเนียบมันเป็นทำเนียบอะไรทำเนียบแล้วอะไรต่อถูกครับ
ทำเนียบขาว
ช่วยเหลือเขาเอาไว้แต่กลับได้สิ่งร้ายๆตอบแทน
เขาเรียกทำอะไร
ทำคุณบูชาโทษ
ถูกครับ
อกหักอย่างนี้เห็นทีต้องปง
ต้องทำอะไร
ทำใจ
ถูกครับ
กิจนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กต้องช่วยเด็กออกจากท้องแม่
ทำอะไร
ทำแท้ง
ไม่ใช่ทำอะไร
ช่วยเด็กออกจากท้องแม่ทำคลอดทำคลอด
ทำเอาเด็ก ถูกครับ
อาชีพหมอที่ต้องแหลกก่อนจะแห่หน้าเข้าโบสถ์
ก็คือ
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าแหลกคืออะไรวะ
ทำขวัญนะ
แล้วแหลกคืออะไรอ่ะแหล่
ฮะ
แหล่
แหล่อ๋อแหล
แหล่แหล่แห่ล่แหล่
แหล่แหล่คือเอามีดคมๆเฉือนเนื้อเข้าไป
นั่นไม่ใช่อันนั้นแร่อันนั้นแร่
อ๋อ อ๋อ
แหล่เหรอเหมือนร้องเพลงแหล่
แหล่แหล่ยังไงแหล่
แหล่เอ้ยสวัสดีทุกท่านที่มาดูกันรายการเวทีทองอยากบอกพี่น้องรายการเราดีมีแต่ของดีๆมีแต่เรื่องเฮฮาละทีมงานของเราวันนี้ก็มีตากล้องละมีทีมงานละช่างไฟละสำลานะละกันทั้งอาเคียทีมอาลาวาสองพิธีกรนะก็มาแบบรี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 บจะรีบไปไหนเอ้ย
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
ไอ้บ้าทศพลเครื่องรวนหมดแล้ว ตีซะเร็วเชียวอะไรประมาณนี้เขาเรียกว่าแหล่นะครับผม
นี่คือการแหล่นะครับ
ครับผมอ่ะก็ทำไปได้ทั้งหมด9ข้อครับ18คะแนนรวมของเดิม10คะแนนเป็น28คะแนนครับ เอาละฮะมาสรุปอันดับกันหน่อยนะครับผมคุณโบวี่นะครับมาเป็นอันดับ1มี28คะแนนคุณดาด้ามาเป็นอันดับ2มี25คะแนนคุณนายนะครับมาเป็นอันดับ3มี21คะแนนเพราะฉะนั้นนะคุณโบวี่เข้ารอบได้เป็นช่างทองกับเราคุณนายและคุณดาด้าตกรอบครับเชิญครับ อ่ะก็ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าช่วงหน้าพี่โบวี่จะชิงทองกับเราได้สำเร็จหรือเปล่าพักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมากับพวกเราเวทีทองเวทีเธอ
ครับ เวทีเธอ
เอกลักษณ์ท้องถิ่นดินแดนใต
ดินแดนใต้
้
อันนี้เป็นศิลปะทางภาคใต้โนราต่อไปนะก็เป็นนี่ฮะหนังตะป้า
ครับ หนังตะลุง
ตะลุง
ไม่ ยังไม่ได้เปิด